อ่าทักทายกันหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ อ่า
สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเช่นเคยกับพวกเราสามคนสามคนใน
อ่า
ทางรอก็ต้องรอ
อ่าฮะ เราจะไปไหนกันวันนี้
ไปใกล้ๆพอพี่ก็ไปแค่นครปฐมเพราะว่าวันนี้ในทริปนี้เรายังใช้รถเล็กอยู่นะครับกับ
อืม อือฮึ
เอ่อแกรนด์ฟีลาโน่
ไฮบริด
ไฮบริดด้วย
อือฮึ
รถเราน่ารัก
ใช่
เราก็ไปหาสถานที่ที่มันนะ
ครับ
กระจุกกระจิกหาของกินใกล้ๆหาที่พักชิวๆดีกว่า
ใช่ ใช่เพราะว่าในละแวกใกล้กรุงเทพมันก็มีที่เที่ยวที่น่าไปเที่ยวอีกหลายๆที่ใช่
เฮ้ยมันเยอะนะมันเยอะนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่าง
ลองลองมา search ดูอ่ะ
ทริปที่แล้วเนี่ยเราพาไปฝั่งตะวันออก
ครับ
อืม
ฝั่งอ่าบางปะกง
ใช่
อ่าฮะ
นะเที่ยวนี้เราโยกไปทางฝั่งตะวันตกบ้าง
ยากเลยเออโยกเลย
นะครับไปดูแถวแถว
ใช่
นี่แหละนครชัยศรีนี่แหละ
ใช่ใช่
ใกล้ๆนี่แหละ
อู่ข้าวอู่น้ำบ้านเราเนี่ย
ใช่
นะครับ
แต่ว่าจุดพิเศษทริปนี้นะ มันมีอยู่ สองเรื่องจริงๆแล้วนะ ก็คือหนึ่งเรื่องสถานที่
ครับ
คือมันเป็นเรื่องของในเขตจังหวัดนครปฐมเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่เราจะมองข้ามแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกัน
ครับ
วันนี้เราจะไป เลาะ ริมฝั่งแม่น้ำนครชัยศรี
ครับ
ครับ
อ่าหรือว่าแม่น้ำท่าจีนนะ
อืม
ไปดูชุมชนไปดูวิถีชีวิต
อ่า
ดั้งเดิมที่นั่น
ครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเส้นทางที่เราไปอ่ะส่วนใหญ่ปกติเวลาเราไปนครปฐมอ่ะเราจะวิ่งตรงไหนวิ่งจาก เส้นปิ่นเกล้าใช่ไหม
ปิ่นเกล้านครชัยศรี
อ่
เก้าง่า
อ่าใช่
า
ยสุดแล้ว
ใช่ไหมแต่คราวนี้เราไม่ไปตรงนั้น
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ใน
เออ
ซอยวัดลาดประดุก
ใช่ครับ
เนาะ
ที่รู้จักกันเป็นอย่างดีก็ซอยวัดลาดประดุกนี่แหละ
อ่า ก็ ซอยเนี้ยเดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางเป็นทางรองเริ่มจากตรงนี้แหละเข้าไปโดยที่เราจะวิ่ง
จาก
เป้าหมายจากตรงนี้
จากซอยวัดลาดประดุกเนี่ยนะ
อ่าฮะ
อ่า
ไปที่ตลาด ท่านาตลาดนครชัยศรีก่อน
อ่า
เส้นทางเนี่ยเมื่อก่อนเส้นทางเส้นนี้เคยใช้ตั้งแต่สมัยที่ทำข่าวใหม่ๆ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสนามไทยแลนด์เซอร์กิต
เคยนั่งรถตู้ก็เคย
เออแล้วก็มันจะผ่านเมื่อก่อนนั้นเป็นสวนกล้วยไม้
อ่า
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนยังไงบ้างเราก็ไม่รู้เพราะไม่ได้ใช้เส้นทางนี้นานแล้ว แต่ก็เดี๋ยวเราจะลองไปกันดูว่ามันเป็นยังไง มันจะจะไม่ผิดก็จะพาเราเลียบไปออกศาลายาก่อน แล้วก็มีทาง ทางเล็กเนี่ยจากจากศาลายาเนี่ยไปนครชัยศรีอ่าทีหนึ่ง เนาะนี่ก็แล้วหลังจากนั้นพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเมื่อเราไปนครปฐมแล้วเนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือเราต้องไปสักการะ
พระปฐมเจดีย์
พระปฐมเจดีย์
องค์พระปฐมเจดีย์
นะครับ แล้วก็หลังจากตรงนั้นก็ตั้งใจไว้ว่าช่วงบ่ายๆ เราก็คงจะไปหา กาแฟหรืออะไรอร่อยหาบรรยากาศดีๆนะครับ
บรรยากาศ วิวสวย
สีกาแฟเราเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ใครมันทำไม่เป็นเว้ย ทุกวันเลยเนี่ย
จัดไปครับ
ก็จะประมาณนั้นก็จะอาจจะเป็นการเปิดเส้นทางท่องเที่ยว
นะฮะ
นะสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์อะนะ
ครับ
อีกเส้นทางหนึ่งเราจะได้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับและแน่นอนเราก็นะครับวันนี้ก็คือแทนแทนพระเอกของเรานะครับ
มาแล้วสามสี
สามคันเหมือนเดิมนะครับ
เรียกเหมือนแมวเลยแมวบ้านผมเคยชื่อสามสีนะ แต่มันตัวเดียวนะแต่อันนี้มันสามคัน
อ๋อ ใช่ใช่ ก็ยังคงเป็นรถชุดเดิมนะครับที่เราใช้ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ
ครับ
ทริปนี้เราจะมีอะไรพิเศษกันบ้างไหม พี่ปองครับมีอะไรพิเศษไหมครับ
วันนี้มีอะไรพิเศษไหมเหรอผมก็อยากรู้ว่า
ท้องเสียครับ
รถพี่อะพิเศษกว่าเพื่อนเลย
อ๋อ
กับรถผมอ่ะที่ไม่มีความพิเศษอันไหนมันจะเจ๋งกว่ากัน
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
แล้วเขียนไปแล้วเลยครับมีอะไรพิเศษไหมครับ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไอ้ร้องบิ๊บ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 เนี่ยรำคาญเหลือเกินเนี่ยทำไมมันยังไงเนี่ยอธิบายหน่อยนะครับ
อ๋อ โอเคโอเคได้ได้ได้งั้นเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวฝากไว้หนึ่งคอนเทนต์นะเดี๋ยวติดตามดู
อ่าฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามมานะครับ
ครับผมไปครับ บ้างแต่โดยรวมแล้วถือว่า ถือว่าโอเคนะ ยังเป็นช่วงสัญจรที่ทำเวลาได้เพราะว่าระยะทางไม่ไกลครับจากสตาร์ทที่เราเริ่มต้นมาสามสิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ครับก็จะเป็นชุมชนของตลาดท่านา นะครับที่ท่านผู้เฒ่าของเราเล่าให้ฟังว่าอายุเนี่ย น่าจะเกินร้อยปีนะครับตลาดที่นี่นะครับแล้วก็เป็น ชุมชนริมน้ำริมแม่น้ำ แม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำนครชัยศรีหรือว่าแม่น้ำท่าจีนนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมนิมนต์ เอ้ยไม่ใช่อัญเชิญเอ้ยอะไรทุกอย่างทางนี้ก่อนมาเอามาคุยหน่อย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ตลาดนครชัยศรี
ท่านา
ตลาดธนา
ตลาดธนา
อืม
อำเภอนครชัยศรีนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ
นั่นแหละ ชื่อเดียวกัน
มันเดินร้อนๆกันหากินไอติมมัน
ครับ
เดี๋ยวนะ
ก็ เป็นไงช่วงเส้นทางที่มาจาก วัดลาดประดุก จังหวัดนนทบุรี
เป็นเส้นทางรองที่สิบล้อวิ่งเยอะก็วิ่งระวังกันนิดนึงครับ
Super Local Road
อืม
รถเยอะก็ ไม่ต้องรีบมาเรื่อยๆปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่านอกจากรถจะเยอะแล้ว
มันไม่ไกลเว้ย
ต้องสังเกตผิวทางดีๆด้วยนะครับ
อืม
คือ
เพราะว่ามันก็ตามสภาพ
ใช่
รถใหญ่วิ่งเยอะด้วยอะไรด้วยนะ
โดย นอกจากเส้นทางเนี่ยที่ทำให้เราขับช้าแล้วเนี่ย
ครับ
สภาพสิ่งแวดล้อมข้างทางด้วยเนาะที่มันผ่านทุ่งนงทุ่งนา
ใช่
จริงๆแล้ว
ทุ่งนงเป็นไงผมไม่เห็นผมเห็นทุ่งนา ผมเห็นแต่ทุ่งนาทุ่งนงผมไม่เห็นครับพี่
เหรอ กลับไปดูแถวคลองไผ่ไหม ก็ เมื่อก่อนนะมันจะเป็นจะเป็นสวนกล้วยไม้ซะเยอะนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้น่าจะ
ครับ
คิดว่าน่าจะกำไรพวกๆกันไปแล้วแหละ ก็เลยเลิกกันไป
ส่วนกล้วยไม้เนี่ยมีจุดเปลี่ยนพี่ จำปีที่น้ำท่วมใหญ่ได้ไหม
อืมอืม
ส่วนกล้วยไม้เสียหายเยอะมากในโซนนี้นะ
ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่
ครับ
อืม
เพราะว่าเป็นแหล่งเก็บน้ำ
อืม
ใช่ครับ
เข็มนี่นะคือคนมียุคประวัติศาสตร์ ความจำดี โอเคแต่เราก็เกิดไม่ค่อยทัน
อืม
แต่ก็โอเคนะครับ ก็คือเส้นทางเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ต้องขี่เร็ว ถึงจะมีรถเยอะผิวทางไม่ค่อยดี แต่เส้นทางก็ ยังไงอ่ะ เราขี่มาได้โดยแบบ ชิวๆนะสบายๆแล้วไม่ไกล
ไม่ไกลมันไม่ไกลพี่อืมไม่ไกลมาเรื่อยๆไม่ต้องรีบแป๊บเดียวถึง
ไม่ไกล ระยะทางจากที่เราสตาร์ทกันมาที่นี่แค่สามสิบ
สามสิบกว่ากิโล สามสิบเจ็ด
ครับ
ประมาณ
ครับแค่นั้นเอง
นะครับ
มันก็เลยทำให้รู้สึกเราไม่ต้องรีบ
อืม
มาเรื่อย
แล้วจุดที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย อ่า
ว่าอายุอานามไม่ธรรมดาพี่
คือ ถ้าย้อนไปสัก ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
จุดที่ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย
นะ
นี่คือร้านอาหารร้านหนึ่ง ที่ทุกครั้งที่พอมาทำข่าว อ่า แข่งที่
ๆนครชัยศรีอืม
สนามเจริญเซอร์กิต ก็จะแวะมากินที่นี่ ก็คือตรงนี้เป็นเรียกว่าร้านเจติ๊กเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
นะครับ เมื่อก่อนก็ ส่วนใหญ่มากินก็คือตอนมืด ค่ำแล้วแหละ ออกจากสนามก็มืดค่ำ มาถึงก็มืดค่ำก็มานั่งกิน ที่นี่เขาทำอาหารอร่อยมากนะครับ เมนูเด็ดเลยก็คือต้มยำหัวพุงปลาช่อน ถ้าไม่ผิด
อืม
หัวและพุงด้วย
มา ใช่ ถ้ามาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้ง
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่า ยี่สิบกว่าปีผ่านไปจากที่มากินข้าวมานั่งกินเหล้า
เขาจะปิดหนีเลย
กลับกลายเป็นมานั่งกินไอติมอยู่ ในวันนี้
<laughs> อยู่ข้างประตูเขาเนี่ยแหละ
เขาบอกว่าเขาบอกคนเนี่ยเราอ่ะพออายุเยอะๆมันจะกลับไปเป็นเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งครับยิ่งเยอะมากก็ยิ่งคล้ายๆ
นะครับก็นึกไม่ถึง คือ พอผ่านมาปุ๊บก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เลยอยากจะถามน้องที่เขาขายไอติมไอติมด้วยก็เลยซื้อไอติมเขาอุดหนุนเขาหน่อย
ไอ้ตรงอีกแล้วครับไอ้ตรงมันยังไงไม่เห็นมันมีแต่ไอติมนะครับ
ไอ้ตรง
อ่ามันก็คล้ายไอตีนะครับบางที ก็น้องเขาบอกว่าร้านเจ๊ติ๊กเนี่ยย้ายไปอยู่อ่า
สายห้า
สายห้านะครับ ก็รวมๆปีแล้วนะครับ ใครที่ เอ่อเคยจำรสชาติอาหารที่นี่ได้แล้วอยากจะกลับไปกินก็ลองไป
ไป
search หาดู
อืม
ไป
นะครับ
ไปเถอะอยากกินไม่ทันผมไม่ทันนะยุคนั้นน่ะยุคที่มานั่งตรงนี้ไม่ทัน
จริงป่ะ
ของผมเนี่ยคือนั่งรถตู้แล้วเข้าไปที่ห้วยพลูเลย
อืม
ตอนที่มาแวะท่านาเนี่ยไม่ทัน
อืม
เพราะว่า คนที่มากินที่เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่มีอายุพอสมควรนะ คือเป็นคนเก่าแก่จริง
รู้ครับรู้ ผมว่าท่านผู้ชมก็รู้ใช่ไหมครับ
ตอนที่มานี่ยังเด็กครับ <laughs> ยังวัยรุ่นอยู่
เอาคาร์บอนมาตรวจอายุ
เฮ้ย ไม่ต้องขนาดนั้น ไม่ใช่ไดโนเสาร์
เมื่อเหรอ
<laughs> นี่ไดโนสุก
ก่อนไดโนเสาร์ <laughs> ดูดิ
ก่อนไดโนเสาร์ไงสุดยอด อืม
เอ้ยตลาด
นี่ไอติมกะทิ
แต่บรรยากาศอื่นๆนะครับสภาพตลาดสภาพอาคารก็ยังคงเดิม นะครับ
ที่เห็นไหมเขาน่าจะอนุรักษ์คือตัวอาคารแล้วก็ป้ายครับ
มี ใช่ใช่
ป้ายหลายอันนี่ดูแล้ว original มาก
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของสีสันนะครับที่เพิ่มเติมมาบ้างนิดหน่อยนะครับจากที่เป็นเคยเป็นอาคารไม้ สีไม้ธรรมดานะครับก็เพิ่มสีสันเข้ามาแต่ก็เป็นสีที่ไม่น่าเกลียดนะเป็นสีที่แบบดูแล้วเข้ากับ
นี่แหละพาสเทลวินเทจสไตล์เนี้ยครับ
บรรยากาศโดยรอบ
เย็นเย็นตา
และอย่างแม่น้ำที่ติดอะพี่แม่น้ำนครชัยศรีอะ
เออเออเนี่ยเนี่ยว่าจะถามเมื่อเช้าพี่วสันต์เกริ่นมาหน่อยแล้วว่า โอ้ความน่าสนใจของ
แม่น้ำหนึ่งสายมีสี่ชื่อ
ของแม่น้ำสายนี้คือเขาหลายชื่อมาก
คือ จริงๆแม่น้ำที่ไหลผ่านตรงเนี้ยก็คือแม่น้ำท่าจีน
เดี๋ยวก่อนมันเริ่มต้นที่ไหน
จังหวัดชัยนาทครับ
ชัยนาท
คลองมะขามเฒ่า
อืม
แยกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา ระยะทางโดยรวมเนี่ยประมาณสามร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับไหลผ่านจังหวัดชัยนาทสุพรรณบุรี
อืม
อืม
นะครับ นครปฐม แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สมุทรสาคร
อืม
สาครหรือสงครามนะ
แต่
สาคร
สักที่ครับ
ปากน้ำอะลงอ่าวไทยอะ
<laughs>
แล้วแต่ละจังหวัดเขาก็เรียกไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
ก็ผ่านแต่ละช่วงแต่ละพื้นที่ก็จะถูกเรียก
แตกต่างกัน
ชื่อแตกต่างกันนะครับเรื่องตั้งแต่แม่น้ำ
อ๋อ มัน ไม่เหมือน แม่น้ำโขงเนี่ยที่เขาเรียกเป็นเส้นเดียวมาหมดเลย
อ่ะ
แต่ที่นี่อะเขาเรียก ผ่านตามพื้นที่
ตามพื้นที่
อืม
นะครับ ผ่าน คลองมะขามเฒ่าก็เรียกคลองมะขามเฒ่าผ่าน
อืม
สุพรรณบุรีก็เรียกแม่น้ำสุพรรณบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุพรรณ ชัยนาท
ชัยนาทสุพรรณ
ใช่ครับ
แล้วก็ลงไปที่
นครปฐม
อืม
นครปฐมนี่
ก็เป็นแม่น้ำนครชัยศรี
อ่า
ถ้ามันผ่านอำเภอนครชัยศรีเขาก็ไม่เรียกแม่น้ำนครปฐมเนาะเขาเรียกเป็นแม่น้ำนครชัยศรี
ใช่ เรียกครับ แล้วก็ ไปที่สมุทรสาครก็เป็นแม่น้ำท่าจีน
อืม
คือจริงๆแล้วตามตำนานที่เขาเขาเล่ากันมาว่าที่เรียกแม่น้ำท่าจีน
เออ
เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นเส้นทางค้าขาย
อืม
คนจีนมาขึ้นเยอะอืม
แล้วก็ คนจีนก็ล่องเรือนะครับ
ครับ
มาขายสินค้ากันค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับก็ คงจะเต็มไปด้วยคนจีนแหละ
อ๋อก็เลยแม่น้ำท่าจีน
ก็เรียกแม่น้ำท่าจีน
อืม
ครับ
เนี่ยผมเพิ่งรู้นะว่าแม่น้ำนครชัยศรีกับแม่น้ำท่าจีนคือเส้นเดียวกัน ผมคิดว่ามันคนละสาย
คนละสาย
ครับก็ก็หลายๆแม่น้ำบ้านเราที่ยังบางทีชื่อหลายๆชื่อนะ
นะ แต่กิน
เดี๋ยวจากนี้เราจะไปไหนกันต่อพี่
จากนี้เดี๋ยวจะต้องขออนุญาต ไปไหว้ พระปฐมเจดีย์สักนิดนึงเพราะว่าหลายๆปีที่มาที่มาเนี่ย
ไม่เคยมาไหว้
ไม่ได้ไหว้บอกตรงก็คือมีแต่ผ่านนะครับเพราะเราคิดว่าเรามาบ่อยเมื่อไหร่ก็ไหว้ได้แล้วพอคิดอย่างนั้นปุ๊บก็ไม่ได้ไหว้สักทีหนึ่งนะครับแล้วก็มันก็ในช่วงนี้มันช่วงปีใหม่ด้วยก็เป็นความสิริมงคล นครทองปาร์ควิวเอ้ยไม่ใช่เป็นสิริมงคลกับพวกเราด้วยนะครับ
ยังจะเล่น ห้าบาทสิบบาทอ้วนเลย เนี่ยเนี่ยอีกอันหนึ่งเนี่ยของของหากินแบบเนี้ย
ก็
คือของกินเล่นอ่ะ ขนมเอ้ยหรือจะเป็นอาหารแม้แต่ว่าเนี่ยหมูทอดอะไรเนี่ยเขาเขาทำกันสดๆเลย
ใช่ใช่เขาทำมัน
นี่ถ้วยนี้เท่าไหร่เนี่ย ถ้วยใหญ่ห้าสิบ นี่เท่าไหร่
สามสิบ
นี่ก็น่าจะยี่สิบ
อืม
ใช่ป่ะก็ลดหลั่น
เอ้ยทำไมร้อยสิบบาท
สามถ้วยร้อยสิบบาท
ทั้งหมด ทั้งหมดมันก็ราคามันก็ลดหลั่นกันเศษตังค์ของท่านมีค่านะ มาหาของอร่อยกินได้ที่นี่
ก็ คือ มันเป็นไอติมสูตรโบราณอ่ะนะไอติมที่ปั่นเองอ่ะที่ไม่ได้แบบไอติมที่ ไอติมไอติมแบบ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ถ้า
แบรนด์
ไม่ไม่
เขาเรียก
ไม่เชิงอุตสาหกรรม
อืม อากาศกำลังดีเลย ตอนนี้ก็ เราอยู่ที่พระปฐมเจดีย์นะครับ คือเป็นจุดที่ พวกเราเคยบอกกันหลายครั้งว่าตั้งใจว่า จะได้แวะมาสักการะสักครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีโอกาสมาจังหวัดนครปฐมเนี่ย เป็นโอ้โหไม่รู้กี่สิบสิบครั้งแล้ว แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาสักการะเลย เดี๋ยวเราขึ้นไป ไหว้องค์พระปฐมเจดีย์ข้างบนกันครับ นี่ก็บรรยากาศข้างในเนาะ มีทั้ง มีทั้งเด็กเล่นด้วยนะ ใครพาลูกพาหลานมาก็มาเที่ยวได้นะครับ
มีประตูประตูให้ด้วย นี่นะถ้าเกิดพา พาลูกๆมาพามาแบบครอบครัวเนี่ยก็ มาได้นะมาให้ดูด้วยนะ ใช่ นะ
และแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึง
จุดเริ่มต้น
ซอย วัดลาดประดุกนะจุดเริ่มต้นของเรานะครับ
ใช่ครับ
สำหรับทริปนี้นะครับ เออเป็นไงเป็นไงบ้างครับปองทริปนี้
โอเคที่พี่เพราะว่าเส้นทางที่เราวิ่งอ่ะก็เป็นเส้นทางชนบทจริงๆนะครับได้เห็นสภาพแวดล้อมที่เป็นพืชสวนไร่นากล้วยไม้
อ่า อ่า
ได้เห็นที่เขาปลูกอะไรที่แบบมีผักบุ้งด้วยนะ
นะ
ใช่ไหม
มีมีผักบุ้งด้วย
ใช่ใช่ใช่ส่วนผักบุ้ง
อ่าอ่าใช่
เออเขาปลูกผักบุ้งขาย
ผักบุ้งไทยนะไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะผักบุ้งในน้ำอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ก็เออแปลกตาดีไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ
นะครับ อ่า
นะครับ ก็ก็ยังเป็นเส้นทางที่เรารู้สึกว่าประทับใจอยู่เช่นเคยนะครับกับทางลองต้องลอง
อืม
ทีนี้ผมประทับใจของกินน่ะ
โอ้โหเข็ม แต่เข็ม
อยู่ไม่หมดอะเวลามันน้อยไปอะพี่
เออผิดหวังว่ะเข็มกินน้อย
ไปอีกรอบอ่ะ
<laughs> นะครับสภาพร่างกายไม่ดีกินได้น้อย
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ที่จริงนะตั้งใจว่าเที่ยวนี้ที่เราไปกันเนี่ยเพราะว่าด้วยระยะทางที่มันไม่ไกลมาก